สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องมื้อนี้มากินกั้งครับผม เมนูกั้งได้แบบนี้ กั้ง
กั้งวะเอ้า กั้ง
กั้งหุ่มกั้งหุ่ม
<laughs>
ฝนจิตก เดี๋ยวผมแกะให้แม่
มาพี่น้องมาซุ่มกันนะพี่น้องเด้อ
คือพ่อบอตะกี้ไปกินอยู่เออเออเออปักมือ ไปกินอยู่อัน ที่เพิ่นพาเข้าไปเที่ยวอันทะเลทางภูเก็ต ไปกิน
เกาะลาวาย
เออ ผมว่าใจเอาดีก็ว่าแม่ใจใจใจเอา อันนี้เพิ่นนึ่งไว้แล้วนะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เพิ่นนึ่งไว้แล้วกั้งหนึ่ง
ยายเตี่ยมาธุระเด้อพี่น้องเด้อยายเตี่ยมาธุระ
อ่ะนี่ อันนี้แม่เอาได้ละ
มาธุระก็เลยมีโอกาสได้ซื้อมากินก็ซื้อมากินซุ่มพี่ซุ่มน้องเนาะ
เนาะ
ว่าสิว่ายายเตี่ยเจ้าคือไปเที่ยวดูแท้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อมาธุระ มาธุระมาบ้านอ้ายบ้านชาย
มันทะรุทุระ ทุระทะรุ
เอากินลงละจำโลด
จำไว้ลองกินมึงก่อนเด้งใด ได้ปะ
อืมได้อยู่เนี่ย
อืมอืมได้อยู่ทั้งเนื้อสิหน่อย เอาไปทอดกรอบเนาะ เดี๋ยวผมแกะให้ ช่วงฝ่าฝน ครึ้ม ฝนตกบ่เนาะครับทางนั้นก็ได้ มื้อนี้ฝนส่งสิมา มันต้องกินจั่งใดวะเนาะเราก็บ่ค่อยได้กิน เดี๋ยวผมสิลองกินจั่งซี้เบิ่ง อืม
กินได้ขอแต่เฮายำได้นะ เนี่ย
กินจั่งซี้ก็ได้บ่ต้องแกะดอก
แม่น
โอ้มันดีเนาะ
อืมเนาะ
อืม กั้งแล้วมันดี คันคันไปทอดนี่มันอันนั้นแม่มันสิได้กินหลาย
มันจะได้กินทั้งอันนี้มานำนำบ่
แม่นแม่นกรอบๆไปเลย ได้ข้าวแลงหยังน้อทางนั้นก็ได้มาซุมกันนะครับ เบิ่งเวลาใดได้หยังกินซุมกันก็คอมเมนต์ได้ครับผม
แต่กี้ยายเตี้ยนี่ตัวหลานเก่งๆตัวว่าได้กุ้งมาเนี่ย
อืม โลว่า
เขาสิถามมาหน้าหน้า ตัวอิหยังนี่กั้ง
อืมทั้งที่เจ้าของก็บ่เคยเห็น
บ่จักเลยว่ามันเป็นจั่งใดกั้ง
<laughs> มากินกับผมก็ได้แม่เดี๋ยวผมจะบอกเนี่ย เนี่ย จั่งซี้เห็นบ่ แล้วแม่ก็ตุ๋มจุ่มลงซี้เนี่ยแบบเนี้ยนี่ให้มันเป็นจั่งซี้ แม่ก็ใหญ่ๆกินน่ะ
โอ้ยแม่สิกินแบบนี้ละแบบแม่เคยกินละจุ่มลงแล้วแม่ก็ยำเนี่ยเอาใส่ปาก
อืม อืม อืมกินเป็นอยู่ตัวเนี่ย
อืม
แต่อย่าเอาลงนี่เด้อ ได้อยู่ได้อยู่
แซ่บอยู่เลยเหรอ
กั้งมันสิมีกั้งดอง กั้งดอง
กล้องดังว้าย
ว้ายบ่แม่นแล้ว กั้งดองน้ำปลาว่าซั่นนะดองซีอิ๊วว่าซั่นน่ะ กินกับอัน ซีฟูด กั้งทอดกั้งนึ่ง
มันหากุ้งคือบ่ว่ากุ้งดองซั่นเนาะ
อืมอร่อยอยู่
คือว่าส้มกุ้งซั่น
เอา
โอ้เรื่องส้มกุ้งก็คิดอยากอยู่เดะพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีกุ้ง
ผมอยากเฮ็ดกุ้งใหญ่นะสิเป็นจั่งใดวะ เนาะ
กุ้งตัวใหญ่น่ะ
อืม
ลองลองเฮ็ดลองลองเบิ่งบ่
ต้องเหรอ
ลองลองผิดลองลองถูกเบิ่งเนาะ
แต่ก้อยก็ยังได้แหมกุ้งใหญ่น่ะ
บ่ย้านเกลือเข้าบ่ถึง
มันก็คั้นตั่วเนาะ
อื้อหือมันดี แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่
เคยกินกั้งไข่บ่ เอ้าเราก็ บ่ค่อยได้กินก็ยังถามกันอยู่ว่าเคยกินกั้งไข่บ่พะ
นี่ล่ะตัวมันไข่ให้มัน แม่ได้กินไข่พร้อมนั่น
ตัวผม คันกั้งไข่มันก็ต้องมีเปลือกตั่วแม่
ประมาณนี้ล่ะ
อืม อืม ยำทั้งอันนี้มันก็แซ่บเด้อ
ยำลูกหลาแซ่บใจโอนแขวดีนะ อืม
แต่แขวผมก็บ่ดีปานใดดอก
แม่นบ่ แกะกินเลย ตามเรามักเลย
ตัวใหญ่ใหญ่ก็มีเดะเนาะ
จักแล้วแม่เห็นแต่ตัวส่ำนี้เลยล่ะที่มันลอยอยู่ในอัน อันหม้องเพิ่นขายน่ะ
แม่ย้อนไปเบิ่งคลิป คลิปที่เราไป สมัยแต่กี้ที่เพิ่น ชวนเราไปภูเก็ตหั้นน่ะ แล้วแม่ไปเลือกอิหยังมันดีดตับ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 ใส่แม่หั้นน่ะ
โอ้หาแม่สิย้อนไปฮอดมันสิบ่เฒ่าก่อนวะลูก
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
ย้อนไปวะเนี่ย
ย้อนแบบใด
ย้อน
ย่างถอยหลังน่ะ
<laughs> ย้อนไปน่ะ
โอ้ มันก็บ่ฮอดจักเทื่อล่ะหน้าบ้านก็บ่ฮอดดอกนี่
ขี่รถไป เออ
ย้านแม่นหงายปางง่างลงข้างคลองอยู่นี่
<laughs> ที่แรกยายก็บ่เคยเห็นพี่น้องบ่เคยเห็นกั้งจักเทื่ออีหลีเนี่ย เพิ่นพาไป ไปเที่ยวภูเก็ตบ่แม่นไปเที่ยวดอกไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ยายว่าเพิ่นว่ายายอยากกินอะไรอาหารทะเล ยายก็เห็นมันลอยอยู่ในอันนั้นเพิ่นนั่นล่ะหม้องเพิ่นขายน่ะ เอามือไปใส่โอ้มันดีดตับๆๆว่ามันโตอิหยังเนี่ยตื่นอยู่
ย้านว่าติ
คิดย้าน เพิ่นก็เลยว่าอยากกินไหมอยากกิน
เอ้าย้านจั่งใดอยากกิน
โอ้ยอยากกินนะ บัดนี้เพิ่นเลยเอาไว้นึ่งสู่กินโอ้แซ่บพี่น้อง
ลองเบิ่ง นึ่งกับทอดทอดกระเทียม
เนื้อมันแน่นดี อืมมันแซ่บตัวนี้น้อง แนวในเมื่อมันกินเป็นแนวบ่เคยกินก็ต้องลองเนาะพี่น้องเนาะยายลองหลายอย่างแล้วเด้อแนวบ่เคยกิน
นะ
สายลับนะ
อืม
สอเสือสระอายอยักษ์รอลอลิงไม้หันอากาศบ่ใบไม้
บ่บ่เคยเบิ่งอีหลีป่ะ
อืม
ลิงสายลับปลาตีนสายลับปลาหมึกสายลับ
เออแม่นซะบ่
เต่าสายลับ
มีเบิดซะบ่
นกสายลับ
อืม
เอาแม่ไปเบิ่งอีหลีแม่ไปหาเบิ่งปลาวาฬสายลับ
แม่ได้เบิ่งแต่เขาวานให้หนูเป็นสายลับ
อยู่ไสอีกบัดนี้
แต่บักหลาบ่ทันได้เกิดพู้นน่ะก็ยังอยากหัวอยู่เลยเขาวานให้หนูเป็นสายลับบัดนี้อั่นแม่ไปเฮ็ดงานไปปลูกต้นไม้นำเพิ่นน่ะนะหัวหน้าว่าป้าป้าป้าต้องไปกับรถคันนี้นะว่าซั่นแหละเพิ่นว่า
อืม
รถมารับหลายคันเลย
บ่
หัวหน้าบอกแม่ก็ขึ้นไปเพิ่นก็เลยถามแม่ว่ายายยายซุมื้อผมก็บ่เห็นยายมาขึ้นรถคันนี้จักเทื่อ
เป็นหยัง
เพิ่นถามนะเพิ่นแปลกใจ
อืมเออเอาคือบ่เห็นแล้วว่าติ
คือบ่เห็นมาขึ้นคันนี้จักเทื่อแต่ว่าเห็นอยู่เห็นไปเฮ็ดงานนำกันอยู่
เออ
แม่ก็เลยว่าเขาว่าให้ฉันเป็นสายลับซะเลยเพิ่นหัว
อืม
เพิ่นหัวเบิดซุคนนะโอ้ยายนี่สงสัยเพิ่นวานเลาเป็นสายลับอีหลีเลย
งานเราสำเร็จเราก็บ่มาเลยว่าติ
เขาวานให้หนูเป็นสายลับฮ้วยกินเบิดเลยนี่ลูกโอ้แซ่บแต่ว่าก็กินข้าวมาแล้วเนาะก็เลยมากินให้พี่น้องเบิ่ง
กินซุมกันบ่ได้กินให้เบิ่ง
กินซุมกัน กินซุมกันเนาะพี่น้องเนาะ
กินซุมกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินซุมกันกินนำกันแซ่บนำกัน
น้ำจิ้มก็นัวนัวๆหวานๆเผ็ดๆเนาะแซ่บอยู่กั้งก็มันๆ
แต่ว่าฟ้าก็ครึ้มครึ้ม
มันมืดแล้วล่ะ
ฝนก็สิตกแล้ว
มันเริ่มมืดแล้วแล้วไอ้ตัวนี้ก็เซานะเราครับกินซุมกัน
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งแม่กับลูกขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้แต่มีความโชคดีบ่เจ็บบ่จนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมมาซุมกันเด้อพี่น้องแซ่บ
ลืมกันเด้อ มื้อหน้ามาซุมกันใหม่นะครับผม